นางฟอนเมื่อคืนเป็นอย่างไรบ้างไอ้บัว
ยังไม่ตื่นเลยขอรับ
อ้าว นั่นผู้ใดมาแต่เช้าหรือเจ้าคะ
ยายอาม ข้าก็มาขอข้าวท่านกินสิเล่า
จริงหรือเจ้าคะนายสำลี ที่บ่าวคุณหลวงท่านจะมาขอกินข้าวด้วยหรือเจ้าคะ
จ้า ต้องหุงข้าวเผื่อนางอีกผู้หนึ่งด้วย
เผื่อผู้ใดหรือเจ้าคะ
มาทางนี้มาปลุกนางให้ตื่นด้วยข้าเถิด แม่นาง แม่นางตื่นเถิดหนาสายแล้วแม่นาง ไม่มีเสียงจากข้างใน
นายสำลีเรียกผู้ใดหรือเจ้าคะ
หลวงพี่พิษ พานางจากต่างถิ่นให้มาพักนอนที่นี่
ให้ข้าปีนช่องลมดูไหมนายท่าน
โอ้หวานหน่อยเถอะบัว
ไปยาย
ไปไป เดี๋ยวข้าช่วย เดี๋ยวข้าช่วยจับให้เองปีนดีๆนะ เอาเอาเอา ระวังระวังระวัง
นางยังนอนอยู่ขอรับ นอนนิ่งทีเดียว
ไม่ได้การ หากเจ็บไข้ขึ้นมาจะทำอย่างไร บัว วานเองปีนขึ้นไปถอดกลอนห้องทีเถอะนะ
ขอรับ
อ่ำ เองไปตามหลานสาวที่ท้ายสวนมาดูแลนางทีเถิด และเองก็ไปหุงหาข้าวปลาได้เสียทีฉวยทองอิ่มกับทองทับตื่นขึ้นมาจะร้องหิวไม่มีข้าวเช้ากินกัน
เจ้าค่ะบ่าวจะไปตามอีสายมาให้นะเจ้าค่ะ
บัว ยังไรเล่าไอ้บัว
มาแล้วขอรับ ยังไม่ตายขอรับ ดูเหมือนเจ็บหนักอยู่
เจ้าออกไปคอยข้างนอกก่อนเถิดปะ
ขอรับ
ป้าอ่ำ เรียกบ่าวขึ้นมาหานายสำลีบนเรือนเจ้าค่ะ
เออมาแล้วเลือดีจริงสายเอ็งมาช่วยข้าเช็ดตัวผัดผ้าให้นางผู้นี้ก่อนเถิด เสื้อผ้าแปลกๆตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ได้ผัดเปลี่ยน
เจ้าค่ะ ไข้หนักหนาละนาย
จงดูแลเช็ดเนื้อตัวนางใช้น้ำในขันนี้ และให้นางผัดผ้าที่ข้าวางไว้ที่นี่ด้วยเถิด
เจ้าค่ะ
กวิน
ตื่นแล้วหรือเจ้าค่ะ
มีผ้าเย็นด้วยเหรอ
อย่าเอ็ดอึงไปเจ้าค่ะ บ่าวจะเช็ดตัวให้
แม่ เฟื่องอยากกลับบ้าน
อะอย่าเพิ่งฝืนลุกเจ้าค่ะ
แม่จะไปไหนนั่น
แม่จะเอาข้าวไปขายยังไงเล่า
นี่รอข้าก่อนหรอกเหรอ
เจ้าว่าจะไปเรือนพญาราชาเศรษฐี ไปเรื่องราชการให้เรียบร้อยก่อนเถอะ เพียงแต่เรื่องขายข้าวน่ะแม่ไปเองได้ แม่ขายข้าวแล้วก็จะกลับมาเรือน ว่าจะไปหาของสวนที่เรือนสำลีใส่ลงเรือไป ที่สามโคกไม่เสียเที่ยวที่มาแล้วก็จะช่วยอีเรือนมันหาข้าวหาปลาให้เจ้าด้วยนะทุไทย
หาผลไม้ที่เรือนพี่สำลี บ่ายนี้ข้าจะหามาให้แม่
เออแม่ได้ แม่ได้ข่าวว่าบุตรีพญาราชาเศรษฐีน่ะงามนะ ร่ำลือกันไปทั่ว เจ้าไปที่เรือนท่านบ่อยๆนะเห็นเป็นอย่างไร
นางงามจริงแต่คำล่ำลือ
เจ้าไม่ได้หมายปองนางหรือ
บ้านเมืองยังมีปกติ ใครจะมีความสุขได้ ทุกครั้ง ที่ข้าเห็นภาพกรุงเก่า แหลกลาน รกร้าง น้ำตาข้าท่วมหัวอก แม่จ๋า บ้านเมืองเรา งดงามราววิมานเทวดา บัดนี้เหลือเพียงแค่เงาในแววตา มันมิอาจย้อนกลับคืนมาได้อีกแล้ว
ช่วยบ้านเมืองเถอะลูก ได้บุญนะ ด้วยเจ้าไม่ได้มีสุขแต่เพียงลำพังผู้เดียว เจ้าหวังให้มีสุขกันทั่วหน้า แม่เองก็เห็นจริงดังเจ้า และแม่เองก็ลงมือทำเยี่ยงเจ้าแล้ว
พ่อจ๋า พ่อจะเข้าเฝ้าหรือเจ้าคะ แต่งตัวเสียโอโถงงดงามเลย
พ่อค้าสำเภามาถึงเรือนจะให้พ่อน้อยหน้าได้อย่างไร
จีนสำเภามีสินค้าใดมาให้เราหรือเจ้าคะ
ไม่มีสินค้าใดดอกมาเจรจาการค้าเท่านั้น
หลวงพี่พิษก็มาด้วยสิเจ้าคะ หลวงพี่พิษมา พ่อชวนหลวงพี่พิษให้อยู่กินข้าวที่เรือนเรานะเจ้าคะพุทธสอนจะลงครัวทำกับข้าวเลี้ยงหลวงพี่พิษ
จะกี่วันกี่เดือนกี่ปี